กลับมาติดตาม NBT News ภาคเที่ยงกันต่อนะช่วงนี้เดี๋ยวพาไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี ตอนแรกทีมข่าวส่งรูปมาให้ดูเนี่ยผมนึกว่ากำลังถ่ายทำภาพยนตร์แอคชั่นกันอยู่
เหรอ
มีขับรถไล่ล่า มีขับรถประกบนะฮะ
อื้อฮือ
แต่เป็นเรื่องจริงเป็นปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดของเจ้าหน้าที่ตำรวจเกิดที่จังหวัดสุพร้รณบุรีนะฮะเหตุการณ์นี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าปฏิบัติการจับกลุ่มผู้ต้องหาขนยาเสพติดนะฮะขนมาจากภาคเหนือตั้งใจจะไปปล่อยโซนภาคใต้ของไทย
โอ
สามารถตรวจยึดของกลางเป็นยาบ้าได้กว่า หนึ่งล้านเม็ดครับเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยนะฮะ นี่นะฮะเจ้าหน้าที่ใช้รถยนต์นะฮะเข้าประกบทั้งขวางทั้งเบียดนะฮะรถตู้ของคนร้ายขณะขับมาถึงสี่แยกไฟแดงด่านช้าง
อื้อฮื อ
บนถนนหลวงหมายเลข สามสามสาม ที่อำเภอด่านช้าง ก่อนเข้าไปตรวจค้นภายในรถเนี่ยตำรวจเข้าไปเจอยาบ้าหนึ่งล้านสี่หมื่นเม็ดยึดไว้เป็นของกลาง
อื้อฮือ
ในรถมีผู้ต้องหาอีก สี่ คน คนขับอายุ สี่สิบสาม คนในรถอีก สาม คนเป็นผู้ชายทั้งหมดนะฮะอายุ สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า ตำรวจควบคุมตัวทั้งหมดไปสอบปากคำและแจ้งข้อหาร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง โดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต จากการสอบสวนพบว่าผู้ต้องหาเนี่ยรับยาเสพติดมาจากฝั่งของเชียงราย ต้องการที่จะมุ่งหน้าลงไปทางภาคใต้ ก็ใช้เส้นทางทางผ่านที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะแต่ว่าด้วยการข่าวของเจ้าหน้าที่ก็สามารถเข้าไปสกัดจับไว้ได้ซะก่อนนะครับนะ
อืม
เยอะจริงๆยาบ้ายาเสพติดช่วงนี้
ค่ะ ถึงขั้นพี่ ๆ ตำรวจต้องแบบว่าเหมือนจะเล่นหนังไปเลยอะนะคะกว่าจะจับได้แบบเนี้ยนะ
อืม ครับ อืม
เออ แล้วพอเปิดออกมาเนี่ย ล้านสี่แสน เม็ดเนี่ย อื้อฮือ
ครับอืม
นี่ คุณดูสิของกลางกองอยู่เต็มโต๊ะเลยอะ
ใช่เยอะมากๆฮะ
เออนะคะ อะ